อ่าสวัสดีครับ ก็เดี๋ยว ไม่ได้เจอกันนานเนาะไม่ได้พบพูดคุยกันค่อนข้าง นานระดับหนึ่งเดี๋ยวผมเช็คเสียงนิดนึงนะครับว่า มันมี เสียงอ่ะเสียงมันจะเบาไปหรือเปล่าเนาะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเบาก่อน อ่าโอเค เสียงน่าจะ ชัดเจนนะครับเห็นมีทักมา หลายคน นะครับก็ ตอนนี้ จบ เค ซี แล้วนะครับจบไปแล้วนะครับก็เวเดอร์ได้เป็น จักรพรรดิไปนะครับก็ตามการความคาดหมายหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับใครที่ <coughs> ใครที่อยู่ข้างเวเดอร์ก็ ไม่เคยแทงถูกเลยอะ <laughs> เออเนาะ คราวนี้มันก็มีเก็บตก เค ซี ในหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าก็จะไปดูกันเนาะว่ายังไงเดี๋ยวเราเอา เค ซี ก่อนไหม ดูยังไงวะ อ่ะ replay นะครับก็ต้องก็ต้องบอกว่าคือ มันมีความผิดพลาดนิดนึงนะครับตอนที่ที่เราเราเจอกับกอร์ดอนนะครับเป็นหมีหมีกอร์ดอนเป็นดาบเป็นหมีเก่านะครับอยู่ทีมดาบนะครับเขาอยู่ยุโรปนะครับเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าอยู่ อยู่เยอรมันหรือเปล่านะครับก็ แข็งมากนะครับคือตอนแรกไม่ไม่คิดว่าจะจะแข็งขนาดนี้นะครับมันก็เกิดความผิดพลาดเนาะก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลลบกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวมันไล่ยังไงนะครับอ่ะมันก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเนาะ ก็โดนตอดมาเรื่อยๆนะครับที่ปาฟาแล้วก็บุกชนะนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวมาดูไฮไลท์นะครับลองสังเกตเนาะ อันนี้เราก็ตีชนะนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเล่นเกมนี้แล้วแล้วยังงงๆกับระบบก็ลองค่อยๆศึกษาการเล่นสงคราม เค ซี นะครับ ก็ลองดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงก็ลองเข้ามาฟังๆผมพูดก่อนก็ได้จะได้จะได้พอจับทางได้เพราะว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยมันมันมันมีเงื่อนไขในการชนะเยอะนะครับมันเป็นเกมเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะครับมันไม่ใช่เกมที่เปิดมาลงแบบโหดๆโหดๆกันนะครับการทำของเรามันมีผลทั้งหมดนะครับอ่ะ สังเกตเวลานะครับ เนาะ แล้วก็ป้องกันแล้ว นะครับ ซึ่งเขาก็มาทั้งคืนเลย นะครับลูกเช้าวันเสาร์นี่ก็มาตั้งแต่ ตีเนี่ยมาตลอดเลยนะครับ เนาะเดี๋ยววันนี้เราแบบเจาะลึกกันนิดนึงนะครับก็ฟังเพลินๆเนาะนานๆจะได้มีเวลาคุยกันสักทีนึงนะครับ เนี่ยลองดูนะครับเนี่ยบุกผมก็บุกเราตีเรามาเรื่อยๆนะครับ เออ อ่าทุ่มหนึ่งแล้วนะครับลองเวลานะครับมาเรื่อยๆแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนี่ยโหตีแบบ มันก็ต้องตั้งขุนไว้ตลอดเนาะคนที่เล่น เค ซี นี่ต้องยอมรับว่าต้องสละเวลา ส่วนตัวนิดนึงนะครับว่ามามาดูตรงนี้นะครับใครที่ฝากไว้นะครับมันก็มีหลายๆประเด็นนะครับหลายๆคนเนี่ยที่ที่มาแล้วบางทีไม่มีเวลานะครับอาจจะต้องรบกวนขอร้องกันว่าให้ให้นึกถึงหน้าเพื่อนนะครับให้นึกถึงหน้าพี่ๆป๋าๆที่มาลงพี่ๆน้องๆเรานะครับที่ลงเข้ามาลงเล่นเนี่ยคือเขาก็อยากชนะเนาะแล้วบางทีท่านไม่ไม่ออนเงี้ยแล้วมันก็เป็นภาระของเพื่อนนะครับมันก็เพื่อนหลายๆคนก็เซ็งไปครับแต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับ ทุกๆคนไทยทุกๆคนนะครับที่สามารถที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ก็ หาคนที่มีเวลาดีกว่านะครับเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าผมก็ไปเล่นอยู่กับคนต่างชาติเขาไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าคือเขาพร้อมพร้อมเพรียงในการเล่นออนไลน์นะครับอ่ะเนี่ยมันก็ตีกันไปตีกันมานะครับจน มันตีเยอะมากเลยอ่ะลองดูนะครับ ต้องถามตัวเองก่อนไหวไหมนะครับตั้งแต่ห้าโมงเนี่ยไหวไหมนะครับต้องดูศักยภาพสุขภาพเราด้วยนะครับ ถามว่าเนี่ยขุนปลุกสามร้อยตัวแต่ถ้าไม่ออนมันก็เปล่าประโยชน์นะครับอันนี้ บอกกันว่าอ่ะเนี่ยมันก็ตีตีตีมาเนี่ยมาห้าทุ่มมันก็ยังตีอยู่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวป้องกันนะครับอ่ะ ดูนะครับ ตีสองมันก็ยังตี นะ <laughs> ครับ อ่ะลองไปดูโอ้แต่ผมไม่แน่ใจอะว่าว่าถ้าผมกดแล้วมันจะต้องไล่ใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่เป็นไฮไลท์ดีกว่านะครับคือต้องบอกว่าเรากันอยู่ที่ปาฟานนะครับซึ่งถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย เรากันให้อยู่นะครับ แล้วเราก็บุกเมืองเขาเมืองสุดท้ายนะครับ แต่ปรากฏว่า เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เอ่อ ก่อนสิบใกล้ๆสิบเอ็ดโมงอะ เราโดนเราโดนเป่าแตรมานะครับ เป็นเป็นโดนแตรรัวๆมากเลยนะครับบอกเลยว่า เราโดนโดนแตรรัวๆ อันนี้หรือเปล่า อ่าอันนี้นะครับ อันนี้เลยช็อตช็อตนี้เลยนะครับเราเสียปาฟานตอน สิบโมงสี่สิบห้านะครับ ที่มีแตรมานะครับอ่ะลองไปดูกันนะครับ คือทัพผมกันตัวแรกไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับมึนไป อย่างแรง ในตัวทีเด็ดเลยนะครับ กองซุนจ้าน ที่ที่เคยเก่งกันไว้ในคลิปนะครับว่าตัวนี้ทีเด็ดจริง ตายฟรีครับบอกเลยผมตายฟรี ผมไม่รู้ว่าเสียงนี่มันจะดังไปหรือเปล่าอ่ะ จริงๆมันน่าจะกันอยู่นะครับ มานะครับอีชุดนี้โอ้โหอย่างโหด อย่างโหด ซุนลูวี เอส พี ครับ ออกไม่บรรยาบรรยังนะครับ เอส พี มาเชียว เรียบร้อยครับ โดนห้ามปลุกไป โห ไม่ มันมัน ไม่น่าแตกเลยนะครับเสียดายจริง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับโดนแตรมานะครับโดนเป่าแตรมาโอ้โหเรียบร้อยนะครับสามแสน หายวับไปในพริบตานะครับอ้าวถ้าเปิดกลับมาก็กลับมาใหม่ เออต้องเริ่มใหม่นะครับอันนี้ก็เห็นแล้วเนาะโห เนี่ยดูนะครับมันต้องโฟกัสกัน ขนาดเลื่อนไวๆแล้วยังแบบ แล้วก็ต้องบอกว่าเกมมันก็วนแล้วนะครับคือ คือเราเสียที่ปาฟาเนี่ยแล้วตอนนั้นก็หลุดหลุดหมดเลยนะครับต้องบอกเลยว่าหลุด หลุดยาวเลยนะครับ เอ่อ อันนี้เหมือนจะยึดกลับมาได้แว็บหนึ่งเนาะ แล้วเหมือนเราก็โดนต่อที่ เอ่อเจี้ยนหนิงนะครับเราก็โดนแต่อีก มา มารัวๆนะครับพี่น้องบอกเลยว่ามารัวๆแต่รัวๆนะครับทหารหายหมดนะครับบอกเลย เอ่อ ตอนนั้นคือตอนนั้นหนึ่งอ่ะผมเนี่ยช็อกอยู่นะครับ คือแต่เดียวแตกนะครับไม่น่าเชื่อนะครับคือ ไม่น่าไม่น่า คือ ไม่คิดว่ามันจะสวนกลับมา เร็วและรุนแรงขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ พอที่ปาฟานแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนั้นนะอันนี้ใช่ไหม อันนี้ ป่าตู่ไปตีมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะเห็นไหมครับ มันดันขึ้นมากันที่ปาฟานประมาณหกแสนนะครับเดี๋ยวจะมีช็อตซีนเทพของพี่สารนะครับ พี่สารเราโหบุก ทะลุทะลวง อันนี้ป่าตู่นะครับป่าฟานเอ้าโหเวรกรรมเลื่อนใหม่หมดเลยนะครับเอาใหม่ โอ้โหเห็นไหมครับว่ามัน ต้องขอคนพร้อมจริงๆนะครับคุณท่าน ปลุกเยอะก็ดีนะครับแต่ถ้าปลุกเยอะแต่ว่าท่านไม่ออนนี่ก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะ ลำดับเหตุการณ์ก่อน ผมไม่รู้ว่ามีท่านไหนเข้ามาดูบ้างนะครับว่า มันก็มีกิจกรรมจัด แข่งกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ตอนสิบโมงเท่าไหร่นะห้าสิบสองหรือสี่สิบสองนะ สามสามเจ็ดสาม อ่ะ พอถึงตอนนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วนะครับบอกเลยว่ากำลังช็อกอยู่ อ่าฮะ ป้องกันซานเจียงป้องกันซานเจียง ป้องกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีจังหวะแต่มาอีกทีนะครับ นี่เขาเขายกมากันกันแล้วนะครับที่ปาฟาน นี่ก็มีท่านข้าวนะครับ อันนี้ นี่แต่อีกรอบอ่ะอันนี้ปาฟานมาอ่าเจียนหนิงนะครับ มา <laughs> นี่แต่มาอีกรอบนึงนะครับอ่ะลองดูกันอีกสักรอบนึงอันนี้หลังจากที่ปาฟานแตกแล้วนะครับเจียนหนิงแล้วก็โดนแต่เข้ามาอีกชุดหนึ่งนะครับ ป่าไพศาลนำก่อนนะครับ เซตเดิมนะครับ โอ้กองซุนจาน ห้ามปลุกไปอุยกายก็ไร้ซึ่งประโยชน์ คือตอนเรากันเนี่ยก็ต้องวัดดวงนิดนึงนะครับว่าเขาใช้ทัพอะไรมา จริงๆมันน่าจะกันอยู่นะดูจาก ดูจากอาการดูจากลักษณะดูจากทรงแล้ว ลองดูนะครับคือผมก็ไม่มั่นไม่เข้าใจว่ามันแตกได้ยังไง เรียบร้อยเลย ซุนลูวีนี่ตัวทีเด็ดมากนะครับ มันมันแตกได้ไงวะ <laughs> ผมดูแล้วผมยังงงเลยที่มันแตกได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ไม่น่าแตกเลยบอกเลย นะครับ โอ้ตายตาย นะครับนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่เราเสียเมืองนี้ที่ที่ไหนเนี่ยเจี้ยนหนิงเนาะ เดี๋ยวก็อาจจะต้องกลับไปดูใหม่นะครับ คือเรา จะเรียกว่าอะไรเราก็พยายามกันอย่างที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าแต่มันมาแล้วมันแตกพอดีอ่ะ อืม นะครับ อ่ะ โหต้องเลื่อนใหม่อีกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกอันนึงนะครับเมื่อกี้ตอนกี่โมงวะไม่ได้ดูด้วย ปึ๊บ ครับก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะครับว่ามันก็ไม่โอ้มันก็ไม่สั้นนะสิบห้านาทีแล้วเอ่อว่าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีพี่ๆน้องๆคนไทยท่านไหนเข้ามา ส่องบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่า มันก็ได้ประสบการณ์เนาะ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งมีเวลามานั่งดูมันเต็มๆนะครับเนี่ย เออ พอแตกปั๊บมีไหลยาวเลย สติสตางค์ต้อง <laughs> ต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับไม่งั้น เอ่อหายเหมือนกันเนาะป้องกันมันต้อง เจี้ยนหนิงอ่ะ อ่ะอันนี้ นะครับ แล้วมันยังไม่จบแม่งบุกมาตีต่อ บุกแต่มาอีกนะครับ มันแต่มาที่ เมืองใต้แล้วอะไรวะอูหยางนะครับอูอูหยางอูอ่ะ มันยึดค่ายก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมา แตกผมผมจำได้ว่ามันแตกนะ อันนี้ค่ายนะครับ อ้าวทำไมผมกันเหลือเหลือคนเดียวแล้ววะ ขอดูก่อน อันนี้ที่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะให้ทำไมมีผมกันคนเดียวอะคนผมคนเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูก่อน หรือตอนนั้นโยกทหารอยู่ อ่าผมกัน ผมกันตัวแรกนะครับ อ้าวเวรกรรม เดี๋ยวก่อนนะ ผมกันเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ อ่าผมเนาะผมก็ตายออกไปนะครับแล้วก็มาเป็นเอ่อท่านไพศาลนะครับ ทำไมทหารมัน มันมันน้อย เออนี้ไม่ได้แต่มาเนี่ย โอ้โหลิโป้ ค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับลิโป้ เรียบร้อยนะครับ ไม่กลับไปดูแล้วนะมันเลื่อนค่อนข้างเยอะนะครับก็ ผลศึกก็ประมาณนี้นะครับคนที่ ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นก็ ลองดูนะครับลองฟอร์มทีมดูแล้วก็หรือว่ายังไงก็ลองพูดคุยกันใน ไลน์ ก็ได้นะครับว่าเฮ้ย ใครจะลงอะไรยังไงแล้วนัดแนะคนที่มีเวลามาเล่นนะครับมันสังเกตเนาะเมื่อกี้เราก็แชร์ให้ดูแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ consume เวลาชีวิตเยอะระดับหนึ่งนะครับก็ขอให้มั่นใจว่าถ้ามีเวลาเราสามารถมาเล่นได้นะครับผมก็ส่วนเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกอันนึงขำๆนะครับก็เดี๋ยวบุกตีสิบสองขุนพลแล้วกันเนาะ พอดีขุนพลมันมันที่มีอยู่มันค่อนข้างครบในฝั่งของจกนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะก็วันนี้อัปเดต เค ซี หลัง เค ซี ประมาณนี้นะครับอ้อสุดท้ายเอ่อยังไม่ได้ลืมนะครับ มันจะมีทัพของพี่ไพพี่ไม่ใช่พี่สารนะครับ เดี๋ยวผมทำแยกเป็นอีกหนึ่ง episode เลยแล้วกันเนาะค่อนข้างค่อนข้างเทพมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์ทำมาให้ดูก็เดี๋ยวเอาคืออันนี้กลับมาดู replay ด้วยแหละว่ามันทำไมมันถึงแตกวะ เออประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราดูกันนะครับ ก็จบก่อนคลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ